สวัสดีครับผมพี่น้องปองป่ายสุขุมสุขคนครับพ่อกับกบเมืองสี DIY ครับ วันนี้เราจะมาเสริมหล่อออนิวอีกแล้วครับพี่น้อง โหลดหลังครับพี่น้องโหลดหลัง นี่ครับตัวร่องเนี่ย โหลดหลัง2 นิ้วครึ่งสแลก10 นิ้วครับ4 ตัว ตอนนี้เราได้ ยกรถขึ้นมาแล้ว คนไหนที่ ต้องการโหลดครับแบบ ทำเองได้ ง่ายๆครับพี่น้องกันเครื่องมือครบเนาะ <laughs> นี่เราขึ้นอันนี้ถอดแล้วขางหนึ่งครับขางที่สองมันถอดออกครับถอดน็อตสแลกออกก่อนครับพี่น้องไป รับชมครับ ครับพี่น้องหลังจากเขาขันน็อตสแลกออกหมดทั้งสองข้างแล้วครับพี่น้อง เขาก็สิเอา แม่แรงนี่ เอาอีแขนนี่ครับมาขึ้น ตรงกลางพี่น้อง เพื่อที่เอา กล่อง ห้องไต่เพาครับ เพื่อจะให้มันโหลดลงผมโหลด2 นิ้วครึ่งที่แรกว่าจะโหลด3 นิ้วครับ เดี๋ยวบรรทุกของมาได้พี่น้องเดี๋ยวจะต่ำ ขึ้นไปเลยครับ กล้อง จะมีหูอยู่ข้างใต้ครับ จะเป็นหูข้างใต้แล้วเป็นเดือยอยู่ข้างเทิงครับพี่น้องเอาเดือยนี่ เอาให้ ตรงรูครับมันจะมีหูอยู่ครับพี่น้องเอาเดือยเข้ารูพอดีข้างล่างก็เข้าหู น็อตสะดือพอดีครับ มัน ขึ้นแล้ว พี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากเขาเอาใส่เรียบร้อยอ้าวคุณเหมียวมาเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ฮะ เมียว แล้วมีเสือน้อยมาให้กำลังใจด้วยพี่น้องทักทาย FC ก่อน จ๊ะเอ๋ หนูเสือดาว <laughs> นะ แกมาอ่อนอัว อันนี้มาเนี่ย มาพี่น้องต่อเลยครับ เราใส่ได้สองข้างแล้วเด้อพี่น้อง ให้ลงรูมันจะมีหูพอดีกันบ่ลงหูมันสิบ่กันว่าเขาหูสิบ่เจ็บเด้อพี่น้องมันสิอา มันต้องเอาเขาหูข้างใต้ข้างเทิงพร้อมเรียบร้อย นี่ครับ เดี๋ยวเรามาใส่น็อตสแลกกันเลย ครับสแลก10 นิ้ว ต้องเปลี่ยนใหม่เลยพี่น้องบ่เปลี่ยนมันบ่ถึง เพราะมันต้องใช้ยาวกว่าเดิม เสริมหล่อออนิวครับพี่น้อง เครื่อง 1.9 จากคลิปที่แล้วเราใส่ฝาครอบดิสคาลิเปอร์ คลิปนี้ครับจะมาโหลดหลังครับ รอติดตามคลิปต่อไปครับเราจะโหลดหน้าครับพี่น้อง ใส่ฝานี่เข้าไป ตุ้ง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  อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรา ต้องมาดูรูตรงนี้ครับ เราเห็นหูตรงกลางไหมครับ หัวน็อตมันอยู่ต้องอยู่กลางหูครับพี่น้อง พอได้กลางหูแล้วเราขันแน่นเลย ไปพี่น้อง จัดการลุย ครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ หลังจากที่เราขันน็อตสแลกแน่นเรียบร้อย ให้มัน เราต้องขันให้มันเกึ่งๆกันนะพี่น้อง ค่อยๆขันดึงไปทีละตัวให้มันเสมอกัน หลังจากเราขันเรียบร้อย เรามาใส่ โช้คครับ แล้วพี่น้องเราต้องใส่แม่แรงดันขึ้นจักหน่อยครับ เพราะว่ามันเข้าไม่ได้ เรียบร้อย โอเค ขันให้แน่นครับ ครับท่านผู้ชมหลังจากที่เรา ใส่เรียบร้อยทั้งสองด้านแล้วครับ ใส่โช้คเรียบร้อย ฝั่งนี้ก็ใส่เรียบร้อยขันสแลกแน่นปักแล้วครับเราก็สิ มาเอา ลงเบิ่งครับว่ามันสิ สวยบ่ติดตามจักหนึ่ง สวยครับพี่น้อง กำลังดีเลยครับ นี่ สอดฝ่ามือเลยพอดี แต่ก่อนนี่ประมาณนี้ครับพี่น้อง ประมาณนี้เลย หายไป 2 นิ้วครึ่ง ประมาณนี้ครับพี่น้อง หายไป 2 นิ้วครึ่ง กำลังสวยครับ บรรทุกได้ คันเอา 3 นิ้วนี่ก็สิเหลือประมาณนี้ครับ อาจจะบรรทุกหนักบ่ค่อยได้ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับพี่น้อง เราจะกบเมืองศรี DIY จะพาไปโหลดโช้คหน้าครับ สำหรับคลิปนี้โหลดโช้คหลังพี่น้อง เป็นอันว่าเสร็จสิ้นครับ สวยงาม นี่ครับ นี่สำหรับโหลดโช้คหน้าครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ คันชอบคลิปนี้ครับ ลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับผม